เอ้า Where my map, honey? Huh? I don't know go this way or not. Honey, honey, มามีมาถึงแล้วนะ The doctor. Cupcake. She here? No. นะคะ นี่นะคะ คัพเค้ก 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 เดี๋ยว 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 ก็คัพเค้ก Lock the car, honey. Lock car. Lock car. โอ้ย ลมเย็นมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ยังไม่ถึงเวลานัดนะคะ เหลืออยู่ประมาณ 10 กว่านาที เดี๋ยว เดี๋ยว คัพเค้ก เดี๋ยว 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 คัพเค้ก คัพเค้ก Wait, คัพเค้ก รอเชียงของ ที่จอดรถอยู่ข้างหลังก็มี ทุกคน คัพเค้ก ไม่รู้เรื่องคัพเค้กนี่ ไหนดู อันนี้ คัพเค้ก บ้านแถวนี้ ดู มาดูบ้านแถวนี้ โอ๊ย แสงแดดอุ่นดีจังเลย เหี่ยว นู่น เหี่ยว You can, you can. โอ้ มันมีเหยี่ยวด้วยอะ อานิกา อานิกา